ชาวเน็ตสงสัยครับว่าทำไมในวันเกิดของทางคุณแพรวพราวแสงทองนะครับ แทบจะไม่เห็นหรือไม่มีศิลปินร่วมวงการเดียวกัน ออกมาเคลื่อนไหวหรืออวยพรออกสื่อเลยสักคน แต่กลับกันครับ กลับมีดาราดังระดับประเทศโผล่อวยพรแบบรัวๆๆเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราอยู่กับทางสาวไอช่องมักหมอลำนิวครับ สาวไอ
สวัสดีค่ะบ่าวโจดีไซน์ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับช่องบ่าวโจดีไซน์ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับช่องมักหมอลำด้วยนะคะ วันนี้ก็คือเราทั้งสองคนเนี่ยก็คือว่าไปสะดุดตาคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะคะ ที่ชาวเน็ตเนี่ยตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับวันเกิดของคุณแพรวพราวแสงทอง
ครับผม
อืมซึ่ง
อืม
ล่าสุดหลายๆคนจะทราบกันดีเนาะเมื่อวานที่ผ่านมานะคะเป็นวันครบรอบนะคะวันเกิดของคุณแพรวพราวแสงทอง ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนไหวผ่าน เฟซบุ๊ก ตัวเอง พัฒนันทศรักษา
ฮะ
แล้วก็ได้โพสต์ข้อความแบบนี้ว่า สุขสันต์วันเกิดตัวเราเองนะคะ สามสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ มึงเก่งมากที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ ต่อไปนี้ขอให้พ้นโศก พ้นโรค พ้นภัย ขอให้ครอบครัวลูกๆ พ่อแม่พี่น้องคนที่รัก อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้โลกนี้ใจดีกับเรา ขอให้ความดีที่สะสมมาจงบังเกิด ให้ได้บุญบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป พบเจอแต่สิ่งดีๆด้วยเถิดสาธุ อ่า
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีแฟนหนุ่มของเธอนะครับ อ่า คุณซันวงศธรนะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์เหมือนกันเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ผ่านเฟซบุ๊กซันวงศธรนะครับ บอกว่า Happy Birthday นะครับ ว่าที่เจ้าสาวของเขา
ค่ะ
อ่า ขอให้เธอมีความสุขหลุดพ้นสิ่งไม่ดี
อืม
ขอให้ความดีกตัญญูบุญบารมีที่ทำเนี่ย
ค่ะ
เกิดแก่เธอ และก็เป็นเกราะปกป้องป้องกันเธอ ให้เธอมีแต่ความสุข เขาอยู่ข้างๆเธอนะ รักนะ ครอบครัวเราทั้งสอง ครอบครัว เดี๋ยวนะ ครอบครัวเราทั้งสองครอบครัวได้อยู่
อืม
เคียงข้างกัน
ค่ะ
ปัจจุบันเรามีความสุขและจับมือกัน
ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ คุณคือคนเก่ง แกร่งแม่ของลูกที่ดี เออ ประมาณนี้แหละ
อืมแล้วก็ได้มีการมี
ครับ
แหวนใช่ไหมแหวนน้องซันซื้อให้ปะแท็กธนาธรสมศรีคุณพ่อปะธนาธรเนี่ย
ครับ
อา ขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่ เออพ่อปู่แม่ย่าซื้อแหวนให้เป็นแหวน
อื ม
Infinity ที่มีความหมายดีนะคะ ก็คือความหมายของ Infinity ก็คือไม่มีที่สิ้นสุด รวยไม่มีที่สิ้นสุด มีความสุขไม่มี ไม่มีที่สิ้นสุด มีคนรักมากไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง
ครับผม
ค่ะ อืม
และของขวัญจากแฟนเขาล่ะ
อืม ของแฟน
เหมือนจะได้อ่าเดี๋ยวนะเป็นเหมือนอะไรแบรนด์สักอย่างไหมกำไลแขนไหม
รองเท้าเปล่า? ก็อย่างที่ว่านะทุกคนขา ก็คือมีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เยอะเลย หรือว่าแบบว่าตั้งข้อสงสัยแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเนาะว่า เอ๊ะ ทำไมวันเกิดของแพรวพราวแสงทอง ซึ่งเป็นหมอลำซิ่งชื่อดังท่านเนี้ยเนี่ย คนในวงการหมอลำเดียวกันเนี่ยน้อยคนหรือว่าแทบจะไม่มีใครออกมาอัดคลิป
อืม
คอมเมนต์ โพสต์อวยพรวันเกิดหมอลำซิ่งชื่อดังคนนี้เลยแต่กลับมีศิลปินดาราดังๆในวงการนะคะ
อืม
มาอัดคลิปอวยพรหมอลำซิ่งชื่อดังคนนี้แทน
นั่นแหละมันเกิดอะไรขึ้นคือเราเห็นหลายคอมเมนต์เลยนะที่เขาคอมเมนต์เข้ามาเขาก็เลยบอกว่าหรือว่าหรือว่าทางศิลปินหรือว่าเพื่อนร่วมวงการเดียวกันที่เขาไม่กล้าออกมาอวยพรก็คือกลัวโดนทัวร์ลงหรอหรือว่ากลัวมองว่าโดอ่าเลือกข้างหรออะไรอย่างนี้ไหม
อันนี้เราคิดว่ามีส่วนนะ
อืม
เรา เราคิดว่ามีส่วน ก็คือมันก็เคยมีประเด็นนี้เกิดขึ้นเนาะ แต่ขอไม่เอ่ยถึงแล้วกันนะคะ
ครับ
แค่แบบว่าศิลปินเนี่ยให้กำลังใจกันแค่นั้นเองก็ถูกมองว่าเลือกข้างเลือกฝ่ายแล้วอะ
อืม
อืม มันก็เลยอาจจะทำให้แบบ
นั่นแหละ
จริง ๆ อยากจะอวยพรนะ แต่ทำตัวไม่ถูก
อืม
ไม่รู้ว่าจะอวยพรยังไง
อืม
เอ
อืม
อ
จะส่งแชทไปก็
ค่ะ จะส่งแชตไปก็คิดว่าแบบว่าก็จะมีประเด็นเกิดขึ้นอีกอืม
กลัวมีประเด็นอืมกลัวมีประเด็น
อืม
เราคิดว่าหลายๆคนที่กลัวมีประเด็นแต่เขาเขาก็อยากอวยพรอยู่นะ
ค่ะ
ก็เห็นมีหลายๆท่านเหมือนกันที่มาคอมเมนต์
ค่ะ
อ่ะไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรก็อ่ะคอมเมนต์แทนละกันอวยพรวันเกิดใต้คอมเมนต์กันนี่แหละแต่ว่าทีนี้พี่น้องครับคือมันกลับกัน
ค่ะ อืม
ที่เราไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นหรือแฟนคลับ เอฟ ซี ตั้งข้อสงสัยว่าไม่เห็นศิลปินร่วมวงการเนี่ยออกมาอวยพรออกสื่อเลยแต่ทีนี้ทำไมถึงมีดาราดังระดับประเทศ
ค่ะ ค่ะ
พาเหรดการอวยพรแพรวพราวหรือว่าจะเป็นอันยังไงอ่ะตอกย้ำว่าเธอนั้นก็คือ ดังไกลบอกว่าเหมือน up up ขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งอย่างนี้หรอ
Up level ใช่เปล่า ก็คือ
อ่า up level
อา
อืมหรือแต่ว่าอย่างนี้ไหม
ก็คือ จ๋า
แต่ว่าหรือว่าดาราดังๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจแล้วนะในในเรื่องของดราม่า
อื
นึกออกไหม
ม ๆ ๆเข้าใจค่ะ
อ่าคือเขามองข้ามครับเขามองข้ามว่าการที่เขาจะออกมาอวยพรแพรวพราวเนี่ยเขาอาจจะโดนทัวร์ลงเขาอาจจะโดนมองว่าเลือกข้างนี้นั่นก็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 เขามองข้ามตรงนี้ไปอ่ะคือระดับดาราดังดังๆเนี่ยเขาผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้วในเรื่องดราม่าแค่นี้เขาอาจจะไม่ได้สนใจ
ค่ะ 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 อืม ค่ะอืม
อืมอ่ะมีใครบ้างสาวไอ
อันดับแรกเลยนะเนี่ย คุณนี่คือระดับพระเอกเลยนะ
ครับผม
เป็นพระเอกช่องหลากสี ช่องมากสีนะคะ ก็คือ
ใครเอ่ย
คุณมิกนั่นเองนะคะ เออ
ครับ
คุณมิกเนาะ ก็คุณมิกก็มาขอ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ เอฟ ซี ฟังแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะคะ
ครับผม
มิกนะครับผมก็ขออวยพรนะครับให้มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างในชีวิตเลยนะครับผมเฮงๆปังๆนะครับ Happy birthday ครับ Happy birthday แพรวพราวมิกนะครับผมก็
อื มอ่า
ครับ
คุณมิกผ่านไป แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะ ทีเนี้ยท่านเนี้ยเป็นแบบว่าศิลปินดาราผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะ
ครับผม
ในวงการนะคะ คือคุณกระดุมนะคะ อ่า รู้สึกว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไปทาบทามสู่ขอคุณแพรวพราวแสงทองด้วยนะท่านนี้
อื ม
อ่ะ เดี๋ยวขอเปิด
ก็
ครับ
เลย
ความสำเร็จมี
ครับผม
แล้วก็ขอให้มีมากๆยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
อืม
มีความสุขมากๆนะครับผม
อืม อ่ะ อีกหนึ่งท่านเนาะ แล้วก็มีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคู่รักดาราดังเป็นพระเอกนางเอกนะคะ
อ่า
ที่แบบว่าอยู่คู่กับคนไทยมานานมาก สร้างผลงานมาหลายเรื่องใช่ปะ
อือฮึ ใช่แล้วก็เป็นพระอ่าเป็นคู่เป็นคู่รักที่รักกันมานานแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วอยู่ด้วยกันมาประมาณสักอุ้ยหลายสิบปีแล้วนะ
ใช่ก็
เป็นสิบปีแล้วมั้ง
เจอกันตั้งแต่แสดงละครด้วยกัน
อืมนั่นก็คือคุณเอมี่กลิ่นประทุม
อืม จ้ะ
กับคุณซีศิวัฒน์ครับ
อ่า อ่ะ เดี๋ยวขอเปิด
อ่าคู่สามีภรรยาพระเอกนางเอกแถวหน้าระดับประเทศเลยอ่ะ
จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวขอเปิด
ก็มาอวยพรทางคุณแพรวพราวแสงทองว่าแบบนี้ครับ
อืม
ครับ ก็ Happy Birthday น้องแพรวพราวนะครับ ก็มีความสุขมากๆ ดีใจมากเลยครับที่น้องซันบอกว่า โอ้โห อุตส่าห์เป็นแฟนพี่
อ่ะ นี่แหละสาวไอ
อืม ค่ะ
ฝาก
อ่ะแล้วทีนี้ก็ยังไง
อืม
แต่ทีนี้กระแสของคนอคติ
จ้ะ
กระแสคนอคติก็ยังมองอยู่ดีว่าพระเอกซันเนี่ยไปขอให้ดาราดังเนี่ยมาอวยพรแฟนสาว ฮัลโหล
อ่าฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่
เคยเห็นประเด็นไหม
กำลังอ่านคอมเมนต์ด้วยจ้ะ
อืม
อืม
เขาบอกว่าคือพระเอกซันเนี่ยไปขอให้ดาราดังๆเนี่ยมาอวยพรวันเกิดแฟนสาวหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่จริงๆถ้าเป็นการขอจริงก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรผิดนี่
อืมก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการเซอร์ไพรส์ก็คือเป็นสิ่งที่พระเอกอยากให้แบบเหมือนแบบเหมือนเรานะถ้าตัวเรานะเองเนี่ยชอบศิลปินคนเนี้ยแล้วเรามีแฟนใช่ปะแล้วแฟนเรารู้ว่าเราชอบศิลปินคนเนี้ยวันเกิดเราอ่ะแฟนเราอ่ะไปบอกให้ศิลปินคนเนี้ยมาอวยพรวันเกิดหน่อยมันก็เป็นเหมือนเขาเอาของขวัญมามอบให้กับเราอีกหนึ่งอย่างนะ
อืม อืม ครับผมนั่นแหละคือใดๆก็แล้วแต่คือเรามองว่าต่อให้เขาจะขอจริงหรือไม่ขอจริงในในในเรื่องว่าขอให้ดารามาอวยพรเนี่ยแต่เรามองว่าเป็นการทำเพื่อแฟนสาวนึกออกไหมอ่าการที่เขาทำแบบนี้คือเป็นถ้าเขาถ้าเกิดว่าเขาทำนะ
อืม จ้ะ
เป็นการเพื่อแพรวพราวจริงๆนั่นก็คือ
ใช่
ทำให้เราเห็นถึงว่าพระเอกซันเนี่ยใส่ใจแพรวพราวมากๆอ่าในเรื่องอย่างเงี้ยคือเขารู้แหละว่าทำอะไรแล้วทำไปแล้วแฟนจะดีใจแฟนจะชอบเขาก็ทำก็คือต่างคนต่างไปอ่าเขาเรียกว่าเติมเต็มความสุขแล้วก็มอบความสุขให้กันและกัน
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
อืม
ก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าพี่ซีเองเนี่ยก็เคยจะเคยร่วมงานกับน้องซันมาหลายครั้งเนาะคือน้องซันเองก็อย่างที่ว่าแหละนอกจากน้องเนี่ยจะเป็นพระเอกลิเกน้องเองก็ยังมีผลงานในเรื่องการแสดงแล้วก็รู้จักกับคนในวงการนักนักแสดงดาราดังๆหลายๆคนน้องเองก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนขาก็อาจจะเป็นน้องรักศิลปินคนหนึ่งที่เขาเอ็นดูน้องซันอืมพอน้องมีอ่ะกำลังจะมีคู่ชีวิตเนาะเออเขาก็ยินดีแล้วก็มาอวยพรให้กับคู่ชีวิตของน้องซันนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม และที่สำคัญคือก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะบินไปเมืองนอกเขาก็ได้ไปเจอกันนะ
ค่ะ
ที่รายการอะไรนะคุยแซ่บโชว์ไหม
คุยแซบโชว์น่ะจะไปเจอดีเจพุทธแล้วก็ไปเจอ
อ๋อเพื่อนพุทธเนาะอืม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 
ใช่แต่ว่าเขามีการอัดคลิปไปเจอกับพี่ซีอยู่หมายถึงว่าน้องซันอะไปเจอกับพี่ซีอยู่แต่ไม่ได้เจอในรายการนะเจอแบบข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมครับ อืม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  อืม
ค่ะ
อ่ะนั่นแหละพี่น้องครับอ่ะสุดท้ายนี้เนาะ
ค่ะ
ตัดดราม่าออกไปเรามาถึงช่วงการอวยพรกันดีกว่า
ค่ะ
เรามาอวยพรทางคุณแพรวพราวหรือนางเอกแพรวพราวแสงทองกันนะครับว่า
ค่ะ
ในวันเกิดของเธอปีนี้ปีที่สามสิบเจ็ดเนี่ยผ่านอะไรมามากมายก็ขอให้
ค่ะ
คุณแพรวพราวแสงทองมีแต่ความสุขนะครับโฟกัสที่ความสุขแล้วก็ขอให้มีคนรักเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ตลอดไป
ค่ะ
เชื่อเชื่อแล้วว่าคุณเก่งมากๆจริงๆแล้วก็ดราม่าไม่สามารถทำอะไรคุณได้แล้วก็ไม่ทำให้คุณไม่ไม่ทำให้อ่าบั่นทอนกำลังใจในการใช้ชีวิตที่มองโลกในแง่บวกของคุณ
ค่ะ
จงเนี่ยใช้ชีวิตเป็นแรงบันดาลใจของคนหลายๆคนต่อไป
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็เป็นความสุขให้ เอฟ ซี แฟนคลับแบบนี้ตลอดไปแล้วก็เป็นความสุขให้กับคนที่อยู่ข้างๆนั่นก็คือพระเอกซันด้วยนะครับ
ค่ะ อะ สำหรับวันนี้สาวไอก็เหมือนกันนะคะ ก็คืออวยพรให้กับ เอ่อ เอ่อ คุณแพรวพราวแสงทองเนาะ ก็คือที่ผ่านมาก็คือเราเชื่อว่าเขาเก่ง เก่ง เป็นผู้หญิงที่เก่งพอสมควร และก็เก่งมากเลยแหละ ก็อยากให้ยืนหยัดตรงนี้ต่อไป มีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็ไม่หวั่นไหวต่อดราม่าใดๆที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ อ่า มุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เราเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเราคิดดีทำดีแล้ว หลายๆคนจะรู้แล้วก็เข้าใจในตัวเรานั่นเองค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ